สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ก็เป็นที่เข้าใจกันดีนะครับว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัว ก็เป็นช่วงกอบโกยในการขายน้ำอ้อยสด แล้วก็ผู้ที่ปลูกอ้อยขายลำ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ สิ่งที่จะช่วยให้ท่านย่นเวลา ในการปอก อ้อยคั้นน้ำ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการขายน้ำอ้อยก็คือการปอก อ้อยที่ดีก็จะทำให้ท่านทุ่นเวลาในการ ขายน้ำอ้อยสดได้เพิ่มขึ้น หาเงินเข้ากระเป๋ามากขึ้น วันนี้ก็จะไม่แนะนำเกี่ยวกับมีดขูดผิวอ้อย4 ใบมีดตัวนี้ ที่จะช่วยให้ท่าน ขาย น้ำอ้อยสดได้มากขึ้น แล้วก็ย่นเวลาในการปอกตัวนี้ก็จะมีมาพร้อมกับ ที่ ยึดกับเสากระเปล่านะครับ ก็จะมีตัวนี้ไปให้ด้วย ก็มีรีวิวจากลูกค้า มาเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ ช่วยให้ ย่น ระยะเวลาในการปอกอ้อย100 โลก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับว่าอ้อยลำเล็กลำใหญ่ อ้อยโค้งอ้อยงอตัวนี้ก็สามารถปอกได้ และที่สำคัญถ้าใช้ไปนานๆ ใบมีดหักก็ซื้อเฉพาะใบมีดไปเปลี่ยนได้ ตัวนี้ถอดมาลับคมได้ ช่วยให้ท่านขายน้ำอ้อยสดได้เพิ่มมากขึ้น ก็อย่าลืมครับมีตัวช่วยที่ดี ก็จะทำให้ท่านมีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น ราคาก็ตกแค่วันละ 4 บาท สำหรับการใช้งานอย่างน้อย 1 ปี สำหรับ แบบโอนก็จะอยู่ 1,200 บาท แบบเก็บปลายทางก็ 1,250 บาท ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ ในช่วงหน้าร้อนที่เราขายดี แค่วันละ 4 บาท เราขายน้ำอ้อยสดขวดหนึ่ง ก็คืนทุนในการขูด ไม่ต้องมานั่งปวดแขน ในการปอกอ้อย ตัวนี้ก็ออกเฉพาะผิวอ้อย ให้เราไปรีดได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น แล้วท่านจะติดใจ ลูกค้าที่สั่งแล้วก็ ใช้ไปสักพัก 1 ปี 2 ปีก็หันกลับมาซื้อใหม่ เฉพาะใบมีด ตัวนี้ก็จะช่วยทุ่นแรงท่านได้เยอะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรนั้นก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ